สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่งรายการ Pastor พบพี่น้องนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆที่อยากจะหนุนใจพี่น้องในช่วงนี้นะคะ พี่น้องคะ ยิ่งเราเจอวิกฤต เรายิ่งต้องติดสนิทกับพระเจ้า เรายิ่งต้องใกล้ชิดกับพี่น้อง เอเมนไหมคะ นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาให้พี่น้องได้รู้สึกว่าอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ แม้ว่าเราจะพบเจอกันออนไลน์ก็ตามนะคะ เราก็เลยจะมีรายการดีๆแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การนมัสการกันนะคะ วันนี้ก็อยากจะให้พี่น้องได้มารับการหนุนจิตชูใจผ่าน ประสบการณ์ของพี่น้องของเราสองท่านนะคะ พี่น้องของเราทั้งสองท่านนี้นะคะ เป็นสมาชิกอยู่ในแคร์ซิโยนนะคะ จากเดิมที่เป็นการมาสามัคคีธรรมกันที่คริสตจักรนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนรูปแบบเป็นการสามัคคีธรรมออนไลน์นะคะ แล้วก็ ช่วงที่ผ่านมานะแคร์ซิโยนก็มีการสามัคคีธรรมกันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ได้ยินมาว่านะคะ แคร์นี้เป็นแคร์ที่ร้อนรนในการอธิษฐานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทั้งผู้นำหัวหน้าแคร์นะคะ แล้วก็สมาชิกในแคร์เนี่ยมีความเชื่อในพลังการอธิษฐานนะคะ อยากจะให้พี่น้องได้ฟังคำหนุนใจจาก ตัวแทนพี่น้องสองท่านนะคะ จากแคร์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มอธิษฐานในแคร์ซิโยนนะคะ วันนี้อยากแนะนำให้รู้จักกับพี่น้องทั้งสองท่านของเราก่อนนะคะ ท่านแรกนะคะ คุณวันนีแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือคุณพนอนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แพงลมนะคะ หรือพี่นีค่ะ ก็คืออยู่แคร์ซีโยนนะคะ วันนี้นีเอ่อมีโอกาสได้มาแชร์ประสบการณ์ หรือว่าเอ่อพระพรที่มาจากพระเจ้า ในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤต เวลาที่ชีวิตเรามีปัญหา เรายิ่งไม่ควรออกห่างพระเจ้า แต่เรายิ่งต้องใกล้ชิดกับพระเจ้า แคร์ของซีโยนนะคะ พ่อแม่ฝ่ายจิตวิญญาณคือพี่วิเชียรและพี่ดวงดาวจะเน้นเน้นมากเลยค่ะ เรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ เพราะในเราเอ่อเวลาที่เราเจอปัญหา คือเราต้องพึ่งพาพระเจ้ามากที่สุด แคร์ของนี้จะเน้นไปในทางเรื่องอธิษฐานเพื่อฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเอง มากถึงมากที่สุด ใช้เวลาเอ่อในการอธิษฐานเป็นส่วนใหญ่ ในการที่สามัคคีธรรมอะค่ะ ก็คือในหัวข้อที่เราอธิษฐานก็คือจะมีเริ่มตั้งแต่ฝ่ายจิตวิญญาณของตัวเราเอง แล้วก็อธิษฐานเผื่อผู้นำ อธิษฐานเผื่อคริสตจักรทั้งงานก่อสร้าง และก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคน หัวหน้าพันธกิจ หัวหน้าแคร์ทุกคน และพี่น้องทุกคนที่เราอยู่ร่วมรับใช้ด้วยกันนะคะ อธิษฐานประสบการณ์กับชีวิตของตัวเองที่อธิษฐานแม้แต่พี่น้องหรือตัวเองที่ประสบปัญหาอยู่ทุกวันนี้ เรารู้ว่าตัวเราเองเราช่วยเหลือตัวเราเองไม่ได้ แต่เวลาที่เราอธิษฐานน่ะ คือนีจะ เอ่อ เอาชีวิตของนีให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งอะค่ะ คือมีปัญหาอะไรนีอธิษฐาน แม้แต่เรื่องความเจ็บป่วยของลูก ทุกวันนี้ก็คือผ่านไปได้ด้วยดีโดยการรักษาของพระเจ้า แล้วก็การเลี้ยงดูทุกอย่าง แม้แต่การงานที่รับใช้ในคริสตจักร นี่ก็มีสันติสุขและมีกำลังทั้งๆที่มันเหนื่อย แต่มันไม่เคยมีความเหนื่อยเมื่อเราอยู่กับพระเจ้าค่ะ ก็คือเป็นพยานได้คือพี่น้องหลายคนที่ประสบปัญหา และเขาเจอปัญหาหลายๆอย่าง เขาหาทางออกไม่เจอ เราก็ขอพระเจ้าที่จะทรงนำให้เราได้มีคำพูดหรือคำหนุนใจที่จะหนุนใจให้เขาได้มีกำลังที่จะต่อสู้ขึ้นมา นี่ก็คือผลของการที่เราอธิษฐานกับพระเจ้า และหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าเรื่องธุรกิจการงาน เรื่องค้าขายของพี่น้องใน เอ่อ แคซิโยน คือทุกวันอาทิตย์ที่เราจะสามัคคีทำกันแล้วก็หนุนใจกันน่ะ พี่ดวงดาวหรือพี่วิเชียรเขาก็จะบอกว่าถามว่าใครมีปัญหาอะไร หรือตอนนี้ใครเดือดร้อนอะไร มีเรื่องอะไรที่ต้องให้อธิษฐาน เราก็จะมีหัวข้อที่จะอธิษฐานและร่วมกันอธิษฐานค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่สาวของนีเองคือพี่พนอ
เมื่อสองเดือนที่แล้วข้าพเจ้าได้ประสบอุบัติเหตุลื่นในห้องน้ำ ข้อมือของข้าพเจ้าก็หักหลุดออก หมอวินิจฉัยว่าจะต้องผ่าตัด แต่ข้าพเจ้าโอ้ไม่อยากผ่าตัดเลย เราก็อายุมากแล้วอะเนาะ มันจะจะลำบากอะ ถ้าคนอายุมากแล้วผ่าตัดมันจะไม่เท่าไหร่ ก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกไม่อยากผ่าตัด ขอพระองค์ทรง ต่อข้อแขนให้ลูกด้วยเถิด เพราะว่าพระองค์รักษาคนเป็นง่อย คนพิการมาแล้ว ลูกเชื่อว่าพระองค์ต้องรักษาลูกให้หายได้แน่นอน ทีนี้หมอก็นัดอีกประมาณยี่สิบกว่าวัน ก็หมอก็เลยบอกว่า กระดูกดีขึ้นแล้วนะ ไม่ไม่ต้องผ่าตัดแล้วล่ะ ใช้ระยะเวลาอีกสักเดือนนึงก็จะหายดี ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องผ่าตัด แต่ว่าก็ได้มากายภาพบำบัด ช่วงเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่บ้านสองเดือน พระเจ้าก็ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้า จากที่ข้าพเจ้าน่ะไม่ได้ทำงาน แต่บริษัทเขาก็มีเงินชดเชยให้ คือเดือนแรกที่ข้าพเจ้าล้มน่ะ เขาก็ให้เต็มเดือนอยู่แล้ว แล้วเดือนที่สองเขาก็มี มีมาตรการอะไรของบริษัทเนี้ย เขาก็ชดเชยให้ข้าพเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลี้ยงดู ตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณพระเจ้ามากที่อยู่กับข้าพเจ้ามาตลอด สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ค่ะ
วันนี้นี่ก็อยากจะมาหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะ ที่ประสบปัญหาอยู่ในการดำเนินชีวิตที่ลำบากตอนนี้ อยากให้ติดสนิทกับพระเจ้า เพราะชีวิตของนีแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในแคซิโยนที่ร่วมกันอธิษฐาน คือเราจะติดสนิทกับพระเจ้าและขอกำลังที่มาจากพระเจ้า เพราะตัวเราเองทำไม่ได้ ขอบคุณพระเจ้า พระคุณที่ซ้อนพระคุณค่ะ ที่ทุกคำอธิษฐานของเราพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องสุขภาพร่างกายหรือการงานการเงินทุกอย่าง เศรษฐกิจตอนนี้แม้จะดูไม่ดี แต่พระองค์ก็ทรงทำให้กลับกลายเป็นดีได้ พระเจ้าทรงดีทุกอย่างแสนดีค่ะ พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างคะได้ฟังเรื่องราวดีๆนะคะของ คุณวันนีแล้วก็คุณพนอกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะได้รับการหนุนใจนะคะ เพราะว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลนะคะ ก็ในช่วงสุดท้ายของรายการ ในทุกสัปดาห์นะคะ เราจะมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าธุรกิจดีๆของพี่น้องของเรานะคะ ในสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ จะมีอีกหนึ่ง เอ่อ ธุรกิจนะคะ จริงๆเป็นเล็กๆนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็คือถักตุ๊กตาไหมพรมนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูรูปกันนะคะ พี่เกรซก็ถักนะ ไม่ว่าจะเป็นเป็นพวงกุญแจนะคะ เป็นถักเป็นกระถางแคคตัสนะคะ โอ้เหมือนมากๆเลยนะคะ สามารถพี่น้องสามารถสั่งถักแล้วก็แจกเป็นของขวัญเป็นของชำร่วยนะคะ หรือว่าทำขายออนไลน์อย่างเงี้ยได้เลยนะคะ พี่เกรซก็ถักเก่งมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เอาแบบที่พี่เกรซเนี่ย พี่เกรซก็ถักได้แล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อพี่เกรซที่เบอร์ที่ขึ้นที่ออนไลน์ตอนนี้ได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งนะคะ เป็นธุรกิจของพี่น้องที่แคราชพฤกษ์นะคะ เป็นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยรับก่อสร้างให้กับสถานที่ราชการส่วนใหญ่นะคะ เอกชนห้างร้านดังๆก็เยอะนะคะ ก็มีประสบการณ์มาหลายสิบปีแล้วนะคะ บริษัทที่ว่านี้ก็คือสามพัฒนาก่อสร้างนะคะ นะคะ ดำเนินธุรกิจโดย เอ่อ คุณหน่องแล้วก็คุณต่ายนะคะ ทั้งสองท่านนี้ก็ต้องบอกว่าคร่ำวอดอยู่ในวงการก่อสร้างมานานนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ถวายตัวมาเป็นที่ปรึกษาให้กับการก่อสร้างพระนิเวศของเราด้วยนะคะ พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่ถ้าใครทราบว่ามี เอ่อ โครงการไหนต้องการผู้รับเหมาดีๆคุณภาพนะคะ อย่าลืมสามพัฒนาก่อสร้างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตหนุนใจพี่น้องนะคะ อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ยิ่งเราเจอวิกฤตเรายิ่งต้องติดสนิทกับพระเจ้า เวลาต่อไปนี้เป็นเวลาที่เราจะต้องใกล้ชิดกับพระเจ้ากันแล้วนะคะ เราเข้าสู่การนมัสการในเช้าวันนี้ต่อกันเลยนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ